พ่อกับแม่เคยทะเลาะกันไหมคะ
มีสิลูกตอนนั้นน่ะแม่เขาเป็นดาว TikTok
ไม่ใช่ละคุณน่ะมั่วละ
อ้าวก็จริงนี่คุณสวยจะตายนะตอนนั้นน่ะ ตอนนี้ก็ยังสวย มีวันหนึ่งน่ะแม่เขาไปเต้นเพลงปะปะรัมปั๊มปั๊มปะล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 ัมปั๊มแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ลง TikTok อะลูก แล้วก็มีคน ดี เอ็ม มาหาแม่ ก็ไม่รู้ทำท่าไหนอะเขาก็ไป add เฟซบุ๊กกัน พ่อก็เลยเห็นว่าแม่มีคนมาไลค์เฟซบุ๊กแบบแปลกๆเปล่าพ่อก็เลยไปมีกิ๊กบ้างแม่เขาจับได้ก็เลยทะเลาะกัน
อ๋อ ก็เลยทะเลาะกัน อ้าวซะงั้นน่ะพ่อ แล้วตอนที่พ่อกับแม่เจอกันตัวเป็นๆครั้งแรกเป็นยังไงเหรอคะ ตอนเจอกันครั้งแรกเหรอ อย่างกับอาบแอลกอฮอล์เลยแหละลูก ทั้งพ่อทั้งแม่ผลัดกันฉีดฉีดไปฉีดมากว่าจะได้จับตัวกันก็โอ้ยลำบาก แล้วหนูเกิดมาได้ยังไงเหรอคะ ก็ได้คนข้างบ้านช่วยนะลูก คนข้างบ้านไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น คือก่อนที่พ่อกับแม่จะเจอกันได้อะต้องฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มก่อน ก็เลยให้คุณลุงข้างบ้านน่ะไปจองคิวให้ พ่อกับแม่ก็ต้องรอให้อายุครบสิบแปดปีก่อนถึงจะได้รับวัคซีนแล้วก็ได้ไปเจอกันนี่แหละลูกลำบากจะตาย
พอพ่อได้วัคซีนครบสองเข็มนะ รีบไปหาแม่คนแรกเลยล่ะ
ตอนที่พ่อกับแม่เข้ามหาลัยอะอะไรๆก็เปลี่ยนไปหมดแล้วแหละลูก ทุกอย่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น
พ่อกับแม่ก็เจอกันปกตินี่แหละลูกเอ้ย เราก็ไปเรียนที่เดียวกันไปมาหาสู่กันสุดท้ายก็แต่งงานกัน
แล้วเราก็มีลูกน่ารักน่ารักแบบหนูไงล่ะจ๊ะ เสียดายจัง คิดว่าชีวิตหนูจะ advance กว่านี้ซะอีก คิดว่าจะแบบส่งกันไปทางไปรษณีย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เจอกันหลังเซเว่นปิด คำนี้ใครเคยใช้กันบ้าง ปี สองพันสิบสาม
ซาร่าครับ คือผมชอบคุณมากเลยอ่ะ ไม่ทราบว่าคุณจะไปเดทกับผมได้ไหมครับ
ได้สิ
จริงเหรอครับอ๋อคุณรับปากผมแล้วนะเอาเมื่อไหร่ดีครับ
เอาเป็นว่าเจอกันหลังเซเว่นปิดแล้วกันนะ
ฮะ หลังเซเว่นปิดแล้วเมื่อไหร่มันจะปิดกันล่ะครับ
ก็ไม่รู้สินะ
ไม่เป็นไรครับ ผมจะรอ
รอได้ก็รอไปเถอะ ไม่มีวันนั้นหรอก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ซาร่าจำผมได้ไหม
จำไม่ได้อะค่ะ
ผมแซมไงล่ะครับ ที่คุณเคยบอกกับผมไว้ว่าคุณจะไปเดทกับผมหลังเซเว่นปิด เอาตอนนี้เซเว่นมันก็ปิดแล้วนะครับ แสดงว่าคุณพร้อมจะไปเดทกับผมแล้วใช่ไหม
ฮะ แซม อ๋อ ไม่ไปค่ะ ไม่ไปยังไงก็ไม่ไป
อะไรกันครับ คุณไม่ไปไม่ได้นะครับ ที่ผมรอมาแปดปีเลยนะ กว่าเซเว่นมันจะปิดได้อะคุณรู้ไหม เอายังไงก็ตามอะผมจะไปหาคุณ
ฮะ
แล้วเจอกันนะครับ คนสวย
งานเข้าแล้วไง เวลามันไม่เท่ากัน เวลาเรียนหนึ่งนาทีอย่างกับชั่วกับชั่วกัน ดูนาฬิกากี่ครั้งก็ยังไม่หมดเวลาสักที สาธุหมดเวลาเถอะ พังปะเนี่ย เอ้ยตรงไปดีไปเออเออเอ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิเออบุกบุกดิเออ
ที่เวลาเล่นเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วมานอนได้แล้ว สวยแล้ว
โอ้ยฟินสุดๆ ขออีกสักตอนละกันนะ
ดูหนังเพลินๆแป๊บเดียว
เอ้ย
ดึกแล้วฮัลโหลแก โอ้ข่าวผู้กำกับโจ้ใช่ไหมโอ้มาเมากันโอ้
เมากันเบาๆรู้อีกทีเอ้าเป็นชั่วโมง
เออสุดยอดโอ้ อืม
อ๋อคลิปของคนนี้ขึ้นฟีดอีกแล้ว ฉันเป็น เอฟ ซี เขานะ
TikTok หรือเครื่องดูด
เออ
แป๊บเดียวดึกขนาดนี้
เวลากันแน่ เมื่อโรงเรียนเปิดเทอมหลังยุคโควิด
ซูม ซูมทำไมมันไม่ใหญ่ขึ้นเนี่ย
นี่เธอเธอทำอะไรอ่ะ
ก็มองไม่ค่อยชัดอ่ะก็เลยจะซูมให้มันใหญ่ขึ้นนะโอ้ยจะซูมได้ยังไงเรานี่ไม่ใช่ iPad นะ <laughs> ลืมไปเลยว่าซูมไม่ได้
เมื่อครูจดเร็วแล้วเราจดไม่ทัน
โอ้ยครูจ๋าจดเร็วเกินไปแล้วจ้าจดไม่ทันแล้วจ้าแคปหน้าจอได้ไหมเนี่ยแคปหน้าจอได้ไหมอยากแคปหน้าจอ
เมื่อครูเรียกตอบคำถาม
หมายเลขสามสิบสองจ้าตอบคำถามข้อนี้ด้วย
โอ้ยอยากจะปิดกล้องปิดเน็ตซะเดี๋ยวนี้เลยเอออยากจะหายไป
เมื่อแอบหลับในห้องเรียน
อ้าวแม่ผมแดงตื่นใครให้นอนเวลาเรียน ขอโทษค่ะหนูลืมไปว่าคุณครูเห็นค่ะ โทษที
เมื่อหิวขนมขึ้นมา
กินขนมดีกว่าเอานั่นนั่นยายหูแมวจะทำอะไรเราจะทำอะไรจะกินขนมในห้องเหรอ ขอโทษทีค่ะคุณครูลืมไปว่าคุณครูเห็นค่ะ
ปิดเทอมเมื่อก่อน
เย้ปิดเทอมแล้วแม่ค่ะเราไปเที่ยวที่ไหนกันดีเราไปเที่ยวเชียงใหม่หรือไปพัทยาหรือไปภูเก็ตหรือปีนี้คุณแม่จะพาหนูไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นสิจ้าลูกแม่แม่อยากไปช้อปปิ้งพอดีเลย
ปิดเทอมในตอนนี้
เย้สอบเสร็จแล้วสอบเสร็จแล้วจะไปไหนดีอ้าวลืมไปโควิดไปไหนไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้มานานแล้วไปแค่เซเว่นนะปากซอยก็ยังดีขอไปเซเว่นได้ไหมแม่จ๋า
โอเคจ้ะไปเซเว่นก็ได้ลูกรักแต่ว่าใส่แมสสักสามชั้นแล้วก็เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ไปด้วยนะแม่ให้เวลาเดินแค่ห้านาทีแล้วรีบกลับกันนะลูกจ้าแม่กลัวโควิดจ้า
วิบากกรรมของคนชื่อนามสกุลยาว
นักเรียนทุกคนคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลของนักเรียนลงไปบนกระดาษทุกแผ่นนะคะย้ำว่าทุกแผ่นนะคะในใบข้อสอบก็ทุกแผ่นเลยนะคะทุกแผ่นค่ะ
ให้เขียนชื่อนามสกุลทุกแผ่นเนี่ยนะแล้วชื่อฉันนามสกุลฉันยาวจะตายฉันไม่เขียนมือหงิกเหรอโอ้ยทำไมคุณครูใจร้ายแบบนี้เนี่ย นี่
คงเขียนกันเสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้างั้นเริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ
อะไรเนี่ย จนเพื่อนเขาเริ่มทำข้อสอบกันแล้ว ฉันยังเขียนชื่อนามสกุลฉันไม่เสร็จเลยพอจ้าแม่จ๋าจะเอานามสกุลยาวอะไรขนาดนี้ โอ้ย โอ้ย ยังเหลืออีกกี่แผ่นเนี่ย โอ้ย โอ้ย เยอะแยะ เพื่อนเขาทำกันไปถึงข้อไหนแล้ว โอ้ยแม่เอ้ย
เหตุผลที่ยังไม่อยากให้โรงเรียนเปิด
โอ้ยเราอ้วนเป็นช้างป่าแบบเนี้ยจะไปมีหน้าไปเจอใครได้แล้ว ลดความอ้วนไม่ทันอ่ะ <laughs> ไม่มีตังไปคืนเพื่อนที่ยืมไว้อะตาบอกเขาไว้ว่าจะไปคืนหลังเปิดเทอม โอ๊ยตายแล้วหาเงินไม่ทันเลย
ตอนเรียนออนไลน์สร้างวีรกรรมไว้เยอะมากเลยอ่ะ คุณครูหมายหัวไว้แล้วด้วย ถ้าได้ไปเจอหน้ากันที่โรงเรียนไม่รอดแน่
เพิ่งโดนผู้ชายเทไปเมื่ออาทิตย์ก่อน ยังไม่พร้อมจะเจอหน้าเขา ก็คือเพิ่งทำสีผมมาใหม่อ่ะกำลังเป๊ะปังอลังเวอร์เลยอ่ะ เสียดายตังอ่ะกว่าจะได้สีเนี้ย สีตะไคร่น้ำรุ่นพี่ที่แอบชอบเรียนจบไปแล้วอ่ะ ไม่มีกำลังใจจะไปโรงเรียนหรอก <laughs> สิวเต็มหน้าแบบนี้จะไปเจอใครได้เรา
บอกกับเพื่อนด้วยว่าโรงเรียนไม่มีวันได้เปิดหรอก ถ้าได้เปิดจะให้เพื่อนพันหนึ่ง อย่างนี้ก็เสียเงินดิ อย่าเพิ่งเปิดได้ไหมหรอ
เพิ่งลดสถานะกับผู้ชายคนหนึ่งไปอ่ะ แล้วบอกเขาว่าห่างกันสักพัก กลัวว่าถ้าไปโรงเรียนแล้วต้องใกล้ชิดกัน จะอดใจไม่ไหวอ่ะ
ตอนรวมญาติในยุคปัจจุบัน
สวัสดีค่ะลุงตู่ สวัสดีค่ะลุงป้อม สวัสดีค่ะน้าน้อย สวัสดีค่ะอาน้อง สวัสดีค่ะป้าหญิง สวัสดีค่ะลุงดำ สวัสดีค่ะปู่วิทย์ สวัสดีค่ะป้าจิต สวัสดีค่ะยายแจม ทุกคนสบายดีนะคะ
ตอนรวมญาติในอนาคต
สวัสดีค่ะคุณปู่อุลตร้าแมน สวัสดีค่ะคุณลุงกันดั้ม สวัสดีค่ะคุณยายบาร์บี้ สวัสดีค่ะคุณน้าคาเทีย สวัสดีค่ะคุณปู่นารูโตะ สวัสดีค่ะคุณอาเฟนฟราย สวัสดีค่ะคุณอาเน็ตฟลิกซ์ สวัสดีค่ะคุณอาดิสนีย์พลัส สวัสดีค่ะคุณลุงโควิด ทุกคนสบายดีนะคะ
ฉันรักเขาฉันจะไลค์เขา
นี่นี่ทำอะไรอะ
อ๋อกำลังดู TikTok ของพี่ที่ชอบอยู่นะ ชอบมากๆเลย
อืมขอไลค์หน่อยเถอะโอ้อดใจไม่ไหวไลค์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 ทุกคลิปเลย พี่เขาต้องเห็นฉัน พี่เขาต้องเห็นฉัน
กดไลค์รัวขนาดนั้นน่ะ ไม่กลัวพี่เขาบล็อกหรอ พี่เขาจะบล็อกฉันทำไมอ่ะ ฉันชอบเขาฉันกดไลค์เขาแล้วพี่เขาก็ใจดีด้วยเขาไม่บล็อกฉันหรอกรู้ว่าชอบก็เลยไลค์แต่รู้เปล่าไลค์รัวแบบนั้นน่ะโดนปิดกั้นได้เลยนะ หลายๆคนเขาไม่ชอบอ่ะ
ทำไม
ไลค์รัวพี่เขาก็น่าจะชอบออกได้ยอดไลค์ตั้งเยอะ ไลค์อ่ะพี่เขาก็ชอบอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าไลค์รัวๆมันโดนปิดการมองเห็นไง
ฮะ จริงเหรอเหม็นจะเคยรู้เลยอ่ะก็ฉันชอบเขาอ่ะฉันอยากให้เขารู้อ่ะ
ไลค์รัวๆทำไมพี่โดนปิดการมองเห็น ถ้าเกิดว่าอยากจะแสดงความรักขอเป็นเม้นรัวแทนนะคะ หรือไม่ก็ดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บ
เปิดเทอมรอบนี้ใส่แมสแบบไหนกันบ้าง ใส่แค่ตอนคุณครูตรวจ ถ้าครูตรวจเสร็จอย่าได้เจอกันเลยเจ้าแมส bye
หนูใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นหนูขอไปที่ห้องก่อนค่ะ ถอดได้สักทีครูเช็คแล้ว
ใส่บ้างถอดบ้างแล้วแต่อารมณ์
เอ้ยอึดอัดจังถอดแมสก่อนละกัน ใส่ดีกว่ากลัวโควิด โอ้ยอึดอัดอีกแล้วถอดเถอะนะโอ้ย เพื่อนในห้องไอใส่ก่อนเฮ้ยใส่ใส่ถอดถอดทั้งวันเลยเนี่ย
แบบเคร่งครัดใส่ทั้งวันกาดดีไม่มีตก
เพื่อความปลอดภัยการ์ดดีไม่มีตกจะไม่มีวันเปิดแมสแน่นอน
เปิดออกมาหายใจเป็นพักๆ
ขออากาศบริสุทธิ์บ้างจ้ะนะ สดชื่นใส่ก่อนใส่ก่อน ค่อยดีขึ้นหน่อย
แค่พ้นประตูโรงเรียนเท่านั้นแหละ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โชว์หน้าเก๋ๆค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู ไปก่อนแล้วแค่พ้นประตูโรงเรียนก็ไม่ไหวแล้วจ้าห้าวิก็เกินพอ
ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องของคุณเป็นแบบไหน ศัตรูคู่อาฆาต
แกกล้าดียังไงมาแย่งขนมของฉันกินน่ะก็ไม่เห็นต้องใช้ความกล้านี่ก็แค่หยิบมากิน
นี่ก็ไปโอ๊ย
เจ้าหนี้ลูกหนี้
พี่จ๋าพี่จ๋าพอจะมีสักสองร้อยไหม
ดอกเบี้ยเป็นรายวันนะ
คู่แข่งตลอดกาล
คุณแม่คะหนูสอบได้ที่หนึ่งค่ะ
หนูก็สอบได้ที่หนึ่งเหมือนกันค่ะคะแนนเต็มตั้งสามวิชาแน่แต่ของหนูอะเต็มสี่วิชาค่ะ
ดีด้วยเฉพาะเวลาขอความช่วยเหลือ
พี่ขาพี่ขา
ไงวันนี้มาแปลกพูดจากับพี่ซะดีเลย
หนูก็พูดดีตลอดนั่นแหละค่ะพี่ขาอ่าหนูขอยืมเซ็ตสีของพี่หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อมายืมของนี่เอง
สงบศึกก็ต่อเมื่อมีผลประโยชน์ร่วมกัน
นี่พี่
อะไรเรียกทำไม
แม่บอกว่าวันเนี้ยจะพาไปเซ็นทรัลถ้าเกิดว่าเราอ่ะทำความสะอาดบ้านเสร็จอ่ะ
เอาแล้วแกจะทำอะไรบ้างก็พูดมา
ขัดห้องน้ำนะเออช่วยช่วยกันจะได้เสร็จเสร็จไวๆ
รักกันมากมาก
พี่จ๋าหนูซื้อชาเขียวที่พี่ชอบมาฝาก
พี่ก็ไปข้างนอกมาซื้ออันนี้มาฝากน้องเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ
รักน้องที่สุดเลย
รักพี่เหมือนกัน
ตีกันเป็นครั้งคราวพอได้สร้างความสัมพันธ์
นี่พี่ ขอกินด้วยได้ไหมเหล่า
อืมได้ดิเอาไปดิ
ขอบคุณค่ะ
อืมเอาเฮ้ยไอ้น้องบ้าพี่มันกินไปได้แค่คำเดียวนี่กินคนเดียวหมดเลยเหรอ งานทำหนูอ่ะ
เมื่อฉันลืมปิดกล้องตอนเรียนออนไลน์ทำตัวน่าเกลียด
อีโคตรซกมกอะ
กินจนเพื่อนน้ำลายไหล
โอ้ยแบ่งกันบ้างเด้
ดาวเต้นยั่วๆจ้า ตีกับคนในบ้าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หลับโชว์
เฮ้ย ตื่นได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โชว์เซ็กซี่แบบไม่ตั้งใจ
แซบ
เมื่อเรียนวิชาภาษาอังกฤษในตอนเช้า
Everybody stand up, please.
Good morning, teacher.
Good morning, everybody. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
เมื่อเรียนวิชาภาษาอังกฤษในตอนบ่าย
Everybody stand up, please.
Good afternoon, teacher. เฮ้ย afternoon.
อ่ะ Good afternoon, teacher. Good afternoon, everybody. How are you?
I'm fine, thank you. And you?